เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2565 ณ หอประชุม 1 และห้องประชุม 1 ศูนย์วิทยาศาสตร์ อาจารย์ดร.ศตพล มุ่งค้ำกลาง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ Happy Workplace กิจกรรม Thank You Party แทนคำขอบคุณ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่บุคลากรของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเพื่อให้บุคลากรสามารถวางแผนเกษียณอายุราชการได้ก่อนวันเกษียณอายุราชการ และมีสุขภาพกายและสภาพการเงินที่ดีสำหรับกิจกรรมตลอดการจัดงานประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายอาหารปิ่นโตแด่พระสงฆ์ การบรรยายเรื่องการเตรียมความพร้อมด้านร่างกายก่อนถึงวัยผู้สูงอายุ โดยแพทย์หญิงชิดชนกสิริวิบุลกิจ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษกลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช และการบรรยายพิเศษเรื่องการวางแผนเพื่อการลดหย่อนภาษี โดยคุณนิพนธ์ประสบโชค ผู้จัดการภาคบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน